สนับสนุนโดยบริษัท PS & Son ประเทศไทย จำกัด Your Premium Solution Provider.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการสุขใจวัยเก๋ารายการเพื่อสุขภาพและเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยค่ะเราจะพบกันทุกวันอังคารนะคะเวลา บ่ายโมงครึ่ง ทาง TV5 HD ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 รวมถึงยังสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้ค่ะทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ติดตาม TV5 HD ONLINE ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยคุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะสมุนไพรได้รับความนิยมเป็นอย่างมากดังนั้นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะในการถูกนำมาใช้ในการป้องกันและก็ดูแลรักษาสุขภาพสำหรับผู้สูงวัยและวันนี้นะคะส้มก็มีสูตรการทำน้ำมันนวดสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยมาฝากคุณผู้ชมค่ะซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากๆคุณผู้ชมสามารถทำเองที่บ้านได้และยังปลอดภัยเหมาะกับผู้สูงวัยอีกด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ส้มอยู่กับอาจารย์นรินทร์กากทุมนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์วิทยาลัยสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาศูนย์การศึกษาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาสอนเราทำน้ำมันนวดสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยแต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำน้ำมันนวดสมุนไพรกันขออนุญาตถามอาจารย์ก่อนว่าน้ำมันนวดสมุนไพรกับน้ำมันนวดทั่วไปมันแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ครับ ถ้าพูดถึงน้ำมันนวดนะครับก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับผม
ค่ะ
จะแตกต่างที่ว่าส่วนสมุนไพรที่เราจะนำมาใช้นะมีอยู่2แบบใหญ่ๆก็คือเป็นสมุนไพรที่กลั่นเอาน้ำมันนะครับกับสมุนไพรที่เคี่ยวออกมานะครับแต่สูตรของเราเนี่ยจะนำมาแบบเป็นแช่ครับเพราะว่าจะให้ทำให้ง่ายสะดวกครับผม
อืม แล้วน้ำมันนวดที่เป็นสมุนไพรเนี่ยมันดีมันเหมาะกับผู้สูงอายุยังไงบ้างคะอาจารย์
สำหรับน้ำมันนวดนะครับเราก็จะเลือกสมุนไพรที่ มีสรรพคุณในการแก้ปวดเมื่อยฟกช้ำเคล็ดขัดยอกต่างๆครับซึ่งอาการเหล่านี้ผู้สูงอายุก็จะเป็นกันบ่อย
เป็นกันบ่อย
ครับเป็นกันมากครับ
ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคงอยากจะมาดูวิธีการทำเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นทำ
ครับ
อาจารย์แนะนำก่อนได้ไหมคะว่าส่วนประกอบในการทำน้ำมันนวดสมุนไพรมันมีอะไรบ้างคะบนโต๊ะนี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ฮะ สมุนไพรมีหลากหลายชนิดนะครับแต่สูตรนี้ที่อยากจะแนะนำเพราะว่าทำได้ง่ายก็คือตัวนี้แหละครับไพลครับผม
ค่ะ ไพลค่ะ
ไพล
ค่ะ
นะครับ มีทั้งแบบสดแบบแห้งนะครับเราเลือกแบบแห้งมาใช้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แบบแห้งไพลก็เป็นกลุ่มตระกูลขิงข่านะครับผม ส่วนประกอบส่วนสารสำคัญจะช่วยในการลดปวดแก้อักเสบต่างๆได้นะครับ
อืม
ใช้กินก็ได้นะครับอยู่ในยากินก็เรียกว่ายาประสะไพลแก้ปวดประจำเดือนอะไรต่างๆสรรพคุณเขาหลากหลายมากครับเอามาทาภายนอกแก้ฟกช้ำนะครับแล้วก็เป็นส่วนประกอบหลักในลูกประคบต่างๆนะครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ดีเลยค่ะตัวไพลเนี่ยแก้ปวดเมื่อยได้ดีเลย
ดีมากครับตัวนี้ครับงานวิจัยเยอะมาก ครับ
นอกจากไพลแล้วอันนี้อะไรคะอาจารย์
ตัวนี้คือการพูครับ
ค่ะ
การพูนะก็จะเป็นดอกของ สมุนไพรที่ชื่อว่าการพูนะครับเป็นดอกตูมถ้าดอกบานเนี่ยสมุนไพรเขาจะสารสำคัญเขาจะน้อยนะครับเราต้องเลือกดอกตูมเวลาเราไปครับ
ค่ะ วิธีการเลือกคือต้องตูม
ต้องเป็นดอกตูมแบบนี้เหมือนไมโครโฟนอย่างเงี้ยครับ
เป็นดอกตูม ค่ะ
เหมือนไมค์ร้องคาราโอเกะเราเลย
เห็นคุณผู้ชมเห็นนะคะ
<laughs> ครับคนโบราณเนี่ยเขาจะเอาไว้เคี้ยวแก้ปวดฟันนะครับ
ค่ะ
บางประเทศอย่างเช่นพม่าต่างๆทางเหนือก็เอาไปใส่ในหมากเคี้ยวนะครับทางใต้ก็อยู่ในพวกบุหรี่อะไรต่างๆพวกนี้กลิ่นหอมๆเนี่ยนะครับผม
อืม
หรือถ้าคนโบราณจริงเขาก็เอาหนึ่งดอกนะครับทุบพอหยาบใส่น้ำในน้ำร้อนนะครับเวลาจะชงนมหรือให้เด็กกินนะครับช่วยให้เด็กแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีครับผม
ค่ะ
ยาของเขาก็มีนะครับชื่อว่ายาประสะการพูแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ
อ๋อ
อันนี้เอามาตัวเดียวเลย
เป็นสรรพคุณของ
การพูใช่ครับ
การพลู นะคะต้องเป็นดอกตูม
ใช่ครับ
นะคะหลังจากนั้นแล้วมีไพลแล้วมีการพลูแล้วอันดับต่อไปอะไรคะ
ก็เป็นน้ำมันครับตัวน้ำมันเบสเราใช้เป็น sweet almond นะครับหรือถ้าจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาก็แล้วแต่ชอบครับตัว sweet almond ก็กลิ่นเขาก็จะไม่ค่อยมีครับผมเป็นน้ำมันเบสที่เบาไม่เหนียวเหนอะหนะมากครับ
ค่ะ อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะอาจารย์
พวกตามร้านเคมีภัณฑ์ต่างๆครับผมเยอะครับ
ค่ะแล้วพวกนี้คะพวกไพลกับ
วันนี้ก็เป็นร้านขายยาทั่วไปได้เลยครับ
ร้านขายยาทั่วไปร้านขายยาแผนไทย
ครับ ใช่ครับแผนไทย
ค่ะ
ครับ
ส่วนอันนี้
ตัวอันนี้ sweet almond ก็เป็นพวกร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปได้
ร้านเคมีภัณฑ์ค่ะถัดจากนั้นค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ถัดจากนั้นก็เป็นเมนทอนครับผมเมนทอนนะครับที่อยู่ในลูกอมต่างๆนะครับยาดมพวกนี้ก็ใส่เมนทอนนะครับจะทำให้รู้สึกเย็นนะครับผมรู้สึกเย็น
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์เหมือนกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเหมือนกันครับผม
ไปซื้อได้กันที่เดียวกันเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นนะครับ ในสูตรนี้จะเลือกกลิ่นมะกรูดนะครับ มาจะได้ความรู้สึกสดชื่นนะครับ
ค่ะ
หรือเราจะเลือกกลิ่นตามใจชอบก็ได้ครับมีหลากหลาย
มันมีกลิ่นอะไรให้เลือกบ้างคะอาจารย์นอกจากถ้าไม่ใช่มะกรูด
กลิ่น ก็จะเป็นพวกกลิ่นตะไคร้หอม นะครับ กลิ่นดอกบัว กลิ่นกุหลาบแล้วแต่ชอบครับ
อื ม
แต่ถ้าเป็นกลิ่นมะกรูดก็จะรู้สึกอารมณ์เหมือนนะครับ
ค่ะ ผ่อนคลาย
เราลูกประคบต่างๆด้วย
อ๋อ
นะครับ ช่วยผ่อนคลายเลือดลมไหลเวียนครับผม
ค่ะนี่คือส่วนประกอบมีแค่ 5อย่างนี้
ส่วนประกอบแค่นี้ครับผม
โอ้คุณผู้ชมมีแค่นี้เองแล้วก็หาซื้อก็ไม่ยากเลยอันนี้ตามร้านขายยาแผนโบราณ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ร้านเคมีภัณฑ์
เคมีภัณฑ์ทั่วไปครับ
เรามาเริ่มต้นการทำกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์เราต้องเริ่มต้นยังไงก่อนคะ
ครับ มันจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ก็คือว่าเราจะนำนะครับสมุนไพรเนี่ยมาแช่ในน้ำมันระกำ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าน้ำมันระกำ 100 ml เนี่ยเราจะใช้ไพล5 กรัมนะครับใช้การพู2
ค่ะ
กรัมก็มาแช่ไว้ ก่อนจะแช่ก็บดให้หยาบๆนะครับ บดพอหยาบแล้วก็แช่ลงไปประมาณ7วันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้แช่มาไว้ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ แช่ไว้7วัน
แช่ไว้7วัน
ย้ำอีกให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งว่านี่คืออะไรนะคะน้ำมันอะไรคะ
ตัวนี้เป็นน้ำมันระกำครับผม
น้ำมันระกำ
น้ำมันระกำเนี่ยมันจะช่วยดึงสารสำคัญจากสมุนไพรออกมา
อันนี้
นะครับ อย่างที่บอกไปว่าน้ำมันนวดมันจะมีหลายแบบนะครับ เอามาจากการกลั่นเป็นน้ำมันหอมระเหย
อืม
เอามาจากการทอดเจียวสมุนไพรนะครับ แล้วก็แบบแช่นะครับ แบบนี้เราก็ประหยัดพลังงาน แล้วก็ เทคนิคการทำง่ายครับผม
ค่ะน้ำมันระกำก็หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์คุณผู้ชมไปที่เดียวได้มาครบทุกอย่างเลย
ร้านเคมี ครับผมที่เดียวกันได้หมดเลย
นะคะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อเราเอาไพลนะคะกับการพลูเนี่ยมาแช่ในน้ำมันระกำจนครบ7วันแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ครับ เราก็จะกรองนะครับ เราจะใช้เป็นตัวกระดาษทิชชู่อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นสำลีก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วกรรมวิธีก็เรียกได้ว่าไม่ยากนะคะผู้สูงวัยทำได้
ไม่ยากครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ให้ลูกหลานช่วยทำได้ครับ
ถ้าจะให้ดีมีลูกหลานมาช่วยเป็นลูกมือหน่อย
เป็นกิจกรรม
นะคะ
ร่วมกัน ทำใช้เองก็ได้ เป็นของฝากก็ได้ครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าลูกหลานมีหน้าที่ไปซื้ออุปกรณ์ส่วนประกอบต่างๆเอามาให้ผู้สูงอายุทำจะได้มีกิจกรรมทำที่บ้าน
ใช่ครับ ครับผม
นะคะ
แล้วก็กรองนะครับ
ค่ะ
การกรองต้องระมัดระวังนะครับ ตัวโต๊ะตัวอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวน้ำมันระกำเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีผลต่อพวกเป็นพลาสติกต่างๆ พวกไม้อะไรพวกนี้ครับ อาจจะหาอะไรมาลอง
อืม มันกัดเหรอคะอาจารย์หรือยังไง มันลงไปแล้ว
มันจะ มันซึมไปทางนู้นแล้ว
มันซึมไปแล้วค่ะอาจารย์
มันจะแพ้ทางกัน
ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องระมัดระวังเรื่องน้ำมันระกำให้ดีนะคะ คุณผู้ชมเราก็รอให้จนกระทั่ง น้ำมันเนี่ยมันไหลออกมาจนหมดนะคะ
ใช่ครับ คัดก่อนนะครับ
ช่วยเขย่า
จะนาน
ค่ะ และนี่คือสิ่งที่เรากรองออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
พอกรองออกมาได้เป็นแบบนี้แล้วจากนั้นทำอะไรต่อคะ
จากนั้นก็เติมตัวต่อไปเลยครับคือ sweet almond นะครับ
ค่ะ น้ำมันสวีทอัลมอนด์นะคะคุณผู้ชม
มัน sweet almond
อันนี้ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ
ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบสนะครับทำให้ไม่เหนียว นะครับซึมได้ง่ายครับผม
อ๋อ ไม่เหนียวเหนอะหนะติดกับผิวหนังใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่าถ้าเราเป็นน้ำมันอย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะครับ
ค่ะ
หรือบางคนไม่ชอบกลิ่นมะพร้าวอย่างเงี้ยครับก็เป็นใช้ sweet almond ก็ได้ครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปก็เป็น เมนทอลครับผมเมนทอลจะทำให้รู้สึกเย็นนะครับ
เมนทอลค่ะ สดชื
สด่ชื่นครับ
นค่ะ
ใส่เมนทอลเข้าไป
ค่ะ
ครับ
และอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็เป็นกลิ่นมะกรูดนะครับ
ค่ะ
กลิ่นมะกรูดให้อารมณ์รู้สึกไทยๆนะครับ
เพิ่มความสดชื่นค่ะ
แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับคนจีนอะไรต่างๆเกาหลีญี่ปุ่นที่มาที่วิทยาเขตที่สมุทรสงครามนะครับที่ศูนย์ที่สมุทรสงครามเขาก็ชอบตะไคร้หอมแปลกดีนะครับ
อันนี้กลิ่นก็แล้วแต่คนชอบได้เลย
แล้วแต่คนชอบครับเราสามารถเลือกได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็กวนจนเมนทอลละลายครับผมแล้วก็หา
ค่ะ
อะไรมาใส่นะครับเป็นขวดใส่
แค่นี้เองคุณผู้ชม และนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่คือคนจนละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วกรรมวิธีมีแค่นี้เองจริงๆง่ายมากคือจะยาก
ครับ ใช่ครับผม หอมสดชื่น
ก็คือตอนที่เราเอาสมุนไพรไปแช่ในน้ำมันระกำ
ครับ จะนานหน่อยใช้เวลา 7 วัน
นานนิดนึง 7 วันแต่นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลย
ครับ
แล้วก็ขั้นตอนการซื้อ
ครับผม
ซึ่งก็ต้องให้ลูกๆหลานๆไปช่วยซื้อให้ผู้สูงอายุนิดนึง
ครับหรือช็อปออนไลน์ก็ได้ครับ
ค่ะ ง่ายสุดเลยอาจารย์ค่ะนี่คือเสร็จแล้ว
ครับผม
เราก็เอามาใช้ทาตัวได้เลย
เสร็จแล้วครับ ใช่ครับแล้วก็
ขออนุญาตดมก่อน
ดมได้เลยครับผมหอม
ขออนุญาตดมนิดนึงนะคะ โอ้ยคุณผู้ชม กลิ่นก็คือแบบหอมสดชื่นมาก
เป็นสีก็ได้จากสมุนไพรเลยครับ
ค่ะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทาเนี่ยมันจะออกร้อนหรือออกเย็นคะ
ตัวนี้จะออกมีไปทางร้อนครับแล้วก็มีเย็นด้วยเพราะเราใส่เมนทอลนะครับแล้วก็สำหรับนะครับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะปรับสูตรจากนี้ลงลดน้ำมันระกำลงหน่อยนะครับเพราะว่าเบาหวานเนี่ยบางทีการรับสัมผัสความร้อนเย็นเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่เหมือนปกตินะครับผมก็ลดได้ครับเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ถ้าเกิดว่าแบบออกแนวร้อนเนี่ยจะไม่เหมาะกับผู้ที่เป็นเบาหวาน
ใช่ครับ
นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ต้องลดส่วนผสมลงส่วนของน้ำมันระกำลง
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยว
ต่อไปแล้วก็
ค่ะ
บรรจุเลย
ได้ค่ะ
นะครับเราจะหากาเล็กๆเทก็ได้นะครับหรือเป็นอุปกรณ์แก้วอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่แนะนำให้เป็น ไม่แนะนำพลาสติกนะครับเพราะว่ามันจะละลายครับมันจะเปื่อย นี่ผมก็ใช้ไซลิงแก้วนะครับ
ใส่ริงที่เป็นแก้วนะคะคุณผู้ชม
ไซลิงเป็นแก้ว
เพราะถ้าเป็นพลาสติกบางทีมันอาจจะแบบไปทำปฏิกิริยาแล้วก็ทำให้มันแบบ
ใช่ครับ
ผสมลงไป
มันจะผสมลงไป
ค่ะ
ขวด มันเป็นขวดลูกกลิ้งครับใช้
ค่ะ
ถูนวดได้ง่ายนะครับ
ค่ะ แล้วพวกขวดพวกนี้ไปหาซื้อจากที่ไหนคะอาจารย์ต้องถามให้ละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยพอแบบทำเสร็จแล้วเอาฉันจะไปหาซื้อขวดกับลูกกลิ้งแบบนี้ที่ไหนซื้อได้ที่ไหนคะอาจารย์
พวกนี้ก็ตามร้านทั่วไปครับหรือว่าออนไลน์ครับส่วนใหญ่มีเขียนว่าขวดน้ำมันนวดนี้ครับก็จะมี
ค่ะ ขวดน้ำมันนวดใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุซื้อออนไลน์ไม่ถนัดไปซื้อตามร้านไปร้านไหนดีคะ
ครับผม ก็ ร้านแถวเยาวราชแถวสำเพ็งพวกนี้ครับก็จะมีหลายไซส์ขนาดนี้
ค่ะอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมว่าขวดเล็กๆนี้นะคะจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้เปิดใช้เลยเนี่ยก็จะอยู่ได้นานถึง
2 ปีครับ
2 ปีแต่อาจารย์บอกว่าเดือนเดียวก็หมดแล้วเพราะว่าใช้ทุกวัน
ครับใส่ <laughs> ใช้ทุกวัน
นะคะใช้ได้ดีหอมนอกจากใช้เป็นน้ำมันนวดแก้ปวดเมื่อยแล้วยังลดอาการวิงเวียน
ครับ ครับวิงเวียนเมารถเมาเรือต่างๆพกติดตัวไว้
ค่ะ
ครับ
และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำมันนวดสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมยังไม่หมดแค่นี้นะคะเพราะว่าวันนี้อาจารย์บอกว่ามีแถมให้เราอีกหนึ่งอย่างใช่ไหมคะเดี๋ยวอาจารย์จะแถมสูตรการทำน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรให้เราได้ชมกันด้วยเดี๋ยวเราพักกันก่อนตรงนี้สักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ได้เตรียมอุปกรณ์ในการทำน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงที่แล้วอาจารย์ได้สอนเราทำน้ำมันนวดสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยกันไปแล้ววันนี้อาจารย์จะแถมให้เราอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการทำน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรนั่นเองซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากๆสามารถทำเองได้แล้วก็ปลอดภัยกับผู้สูงอายุอีกด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับผม
ก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นทำน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรขออนุญาตถามอาจารย์ก่อนว่า
ครับ
น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรเนี่ยมันเหมาะมันดีมันมีประโยชน์กับผู้สูงวัยยังไงบ้างคะ
สำหรับผู้สูงวัยนะครับปัญหาที่พบบ่อยก็คือปัญหาในช่องปากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหงือกอักเสบฟันผุอะไรต่างๆ ซึ่งเชื้อต่างๆในพวกนี้จะทำให้เกิดโรคได้ง่ายในผู้สูงอายุนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลย อยากจะนำองค์ความรู้แพทย์แผนไทยของเรานะครับมาดูแลผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะรักษาสุขภาพในช่องปากครับ
แต่สมุนไพรนี่มันดีกับผู้สูงอายุด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสมุนไพรก็จะเป็นเครื่องเทศที่เราใช้ประกอบอาหารเครื่องดื่มอยู่แล้วครับผม
ซึ่งมันก็จะปลอดภัยไม่มีอันตรายในช่องปาก
ปลอดภัยครับ ครับใช้มาหลายพันปีกันมาแล้วครับ
หลายพันปี <laughs> โอ้โห
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมนะคะเตรียมจดสูตรได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเตรียมกระดาษปากกามาจดสูตรไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ารายการสุขใจวัยเก๋าของเรานั้นสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube TV5 HD ONLINE เข้าไปที่ YouTube นะคะ แล้วก็เข้าไปที่รายการสุขใจวัยเก๋าแล้วก็ชมรายการของเราได้เลยค่ะ เอาละค่ะอาจารย์ขา
ครับ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าสำหรับการทำน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรส่วนประกอบแต่ละอย่างมีอะไรบ้างคะ
ครับตัว เด่นของตำรับนี้นะครับพระเอกของเราก็คือตัวนี้ครับอบเชยนะครับ
ค่ะ อ่า
อบเชยมีหลายชนิดนะครับมีอบเชยเทศเปลือกบางๆที่เราใช้ทำพะโล้นะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ตัวเปลือกมีเปลือกติดข้างนอกนิดหน่อยนะครับเป็นอบเชยยวน
ค่ะ อันนี้อบเชยยวนอืม
อบเชยไทยจะหนาๆตัวนี้อบเชยยวนครับผม ที่เลือกอบเชยยวนก็คือว่าอยากได้กลิ่นที่มันออกเหมือนกับน้ำยาบ้วนปากถ้าเป็นอบเชยเทศที่เปลือกบางๆนะครับจะออกเหมือนเครื่องพะโล้นิดหน่อย
ค่ะ อืม อ๋อ
นี่ครับแต่ถ้าหาไม่ได้ก็สามารถ
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้แทนกันได้ครับผม
แปลว่าเครื่องพะโล้นี่เราเอาสามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เครื่องพะโล้ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตัวอบเชยเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหย
อืม
นะครับน้ำมันหอมระเหยสรรพคุณของเขาเนี่ยจะช่วยในการฆ่าเชื้อต่างๆได้ดี
อืม
นะครับช่วยขับลมแก้วิงเวียนศีรษะด้วยซึ่งเป็นอาการที่พบในผู้สูงอายุครับ
ค่ะอันนี้วิธีการเลือกอบเชยก่อนค่ะอาจารย์เราเลือกยังไงคะแบบไหนต้องแก่ต้อง
ครับ อบเชยแล้วก็
อ่อน
ดมนะครับถ้าไปที่ร้านนะครับหรือถ้าเป็นร้านที่เขามาตรฐานเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะการันตีมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นร้านเครื่องยาทั่วไปแล้วก็ลองหักดมดูนะครับขออนุญาตดมเขานะครับกลิ่นเขาจะหอมนะครับมีความหอม
ค่ะ อืม
ถ้าอบเชยที่อายุนานเกินนะครับเก็บไว้นานเกินน้ำมันหอมระเหยจะน้อยจะไม่ค่อยมีกลิ่น
ไม่ค่อยมีกลิ่น
ครับดูที่สีที่กลิ่นได้นะครับถ้าสีซีดๆกลิ่นไม่มีก็ไม่แนะนำครับผม
อ่า ค่ะ อืมให้เลือกสีที่เข้มๆหน่อยแล้วก็หักดูมีกลิ่นหอมๆ
ใช่สีเข้มๆใช่ครับมีกลิ่นหอมครับ
อันนั้นจะใช้ได้ดีอันนั้นคืออันดับหนึ่งคืออบเชยนะคะจากนั้นมีอะไรอีกคะ
ครับ อันดับหนึ่งครับ ตัวต่อไปเป็น โรสแมรี่ครับ
ค่ะ
ตำรับของเราก็จะดูอินเตอร์หน่อยมีโรสแมรี่นะครับเพื่อให้กลิ่น
อ่า
ออกคล้ายๆกับ น้ำยาบ้วนปากทั่วไปที่ขายตามท้องตลาด
ค่ะ
ครับตัวโรสแมรี่ก็เป็นเครื่องเทศนะครับที่ใช้กันมานานนะครับไม่ได้เพิ่งเข้ามาในปัจจุบันนี้นะครับเป็นเครื่องเทศนะครับโรสแมรี่ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อไปด้วยครับผม
อืม ค่ะ สรรพคุณคือช่วยฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ
ช่วยฆ่าเชื้อเหมือนกับตัวอบเชยเลยครับ
โรสแมรี่นี่เราต้องเลือกไหมคะหรือว่ามันมีแบบนี้อยู่แล้ว
ทำความสะอาด โรสแมรี่ก็จะมีทั้งแบบสดกับแบบแห้งครับผม
อืม
ถ้าที่บ้านปลูกเพราะว่าบ้านเราก็ปลูกได้เหมือนกันครับใช้แบบสดก็ได้หรือถ้าไม่สะดวกก็ซื้อแบบแห้งมาก็ได้ครับ
ค่ะ อ่าเอา
ก็ดูที่กลิ่นเหมือนกันก็จะมีกลิ่นหอม
ค่ะ ดูที่กลิ่นแล้วก็ใช้ทั้งแบบสดก็ได้แห้งก็ได้
ดูที่กลิ่น ครับ ใช่ครับผม
ค่ะอ่ะอบเชยและโรสแมรี่แล้วและอันนี้คือ
ต่อไปก็เป็นนี่เลยครับเกลือครับ
อ่ะ ค่ะ
เกลือจะใช้เป็นเกลือสินเธาว์ใช้เป็นเกลือทะเลก็ได้ครับผม
เกลือที่บ้านได้ไหมคะเกลือพวกเกลือทำกับข้าว
ตัวเกลื อปรุงอาหารทั่วไปได้เลยครับ
อ๋อโอเค
เกลือปรุงอาหารทั่วไปได้ ตัวเกลือเนี่ยตามสรรพคุณของแพทย์แผนไทยเราเนี่ยเกลือจะช่วยขับเมือกมันนะครับเวลาเราตื่นเช้าต่างๆเนี่ยพวกจะมีเสมหะมีเมือกมีมันต่างๆตัวเกลือจะช่วยชะล้างเมือกมันออกได้นะครับได้ดีครับผมเกลือ
อื ม ค่ะ มีอีกตัวหนึ่งค่ะอาจารย์คืออะไรคะ
ตัวนี้นะครับอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเป็นน้ำมันหอมระเหยนะครับก็เป็น spearmint ครับเป็นกลุ่มมิ้นท์ชนิดหนึ่งครับ กลิ่นของเขาเนี่ยจะเหมือนกับยาสีฟันเลยเพราะว่าเขานิยมเอาสเปียร์มินต์มาใส่ในส่วนผสมของยาสีฟันหรือหมากฝรั่งต่างๆนะครับ
ค่ะ
ใส่เข้าไปก็จะทำให้น้ำยาบ้วนปากของเรานั้นออกมาหน้าตาเหมือนกับที่ขายทั่วไปเลยครับผม
ค่ะ นี่ก็คือส่วนประกอบแล้วก็สรรพคุณนะคะของสิ่งที่เราจะนำมาใช้ในการทำน้ำยาบ้วนปากสมุนไพร
ใช่ ใช่ครับ
ต้องถามอาจารย์ก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อไม่เคยเลือกวิธีการเลือกอย่างที่อาจารย์บอกแล้ว2ตัวนี้อาจารย์สอนแล้วว่าเลือกยังไงแต่ว่าตัวสเปียร์มินต์ซื้อที่ไหนยังไงคะอาจารย์
ครับ สเปียร์มินต์ก็จะเป็นพวกร้านที่ขายอุปกรณ์ทำยาหม่องน้ำมันนวด ที่เป็น ทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรทั่วไปครับมีเยอะครับผม
ค่ะมีเยอะเลยโรสแมรี่ก็เช่นกันเหรอคะโรสแมรี่อบเชย
ใช่ครับโรสแมรี่นี่จะเป็น ตามร้านต่างๆก็มีครับร้านสะดวกซื้อร้าน ห้างต่างๆพวกนี้ก็มีครับผม
ค่ะ เราได้ทราบส่วนประกอบและสรรพคุณของทุกๆอย่างแล้ว มาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์วิธีการทำยุ่งยากขนาดไหนอาจารย์ยากไหมหรือทำได้ไหม
วิธีการทำคล้ายๆกับเรากับ ต้มน้ำเหมือนทำกับข้าวเลยครับผม
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำลงไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่ตัว
ค่ะ
อบเชยแล้วก็โรสแมรี่ครับใส่เข้าไป
ปริมาณเท่าไหร่คะน้ำ
แล้วก็ ตัวน้ำประมาณ1ลิตรครับผมแล้วก็ใช้ตัวอบเชยประมาณ5กรัมครับ
5 กรัม
แล้วก็โรสแมรี่ประมาณ2กรัมครับผม
ค่ะ
แล้วก็ต้มให้เดือดพอเดือดแล้วเราจับเวลาประมาณสัก15นาทีนะครับ แล้วก็เราก็จะมากรองนะครับ
ต้มให้เดือด 15 นาทีคือให้มันเดือดเป็นฟองเลยใช่ไหมคะ
ต้มให้เดือด ใช่ครับเดือดเดือดเดือด ให้เดือดนะครับก็คือน้ำร้อน100องศานะครับ
ค่ะ
พอเดือดเสร็จแล้วก็มากรองนะครับกรองเสร็จแล้วก็จะเติมตัวเกลือแล้วก็ตัวน้ำมันหอมระเหยสเปียร์มินต์เข้าไปครับก็เสร็จ
ค่ะ เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับกระบวนการง่ายๆครับผม
อ๋อย้ำให้คุณผู้ชมทราบอีกทีหนึ่งว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ย
ครับ
การทำนี่คืออันนี้คือสาธิตแต่จริงๆแล้วเนี่ยใช้น้ำ1ลิตร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช้น้ำ1ลิตรแล้วก็อบเชย
ครับ
5 กรัม
ครับผม
แล้วก็โรสแมรี่
2 กรัม
2 กรัมต้มให้เดือดนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
15 นาทีจับเวลาเลยค่ะพอเดือด 15 นาทีแล้วปิดไฟ
ครับผมปิดไฟ
แล้วก็เอามากรอง
เอามากรอง
อาจารย์คะสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากถึงการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยแล้วก็การใช้การแพทย์แผนไทยเนี่ยมาใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพหน่อยค่ะ
ครับผม การแพทย์แผนไทยนะครับก็เป็นศาสตร์ที่นำองค์ความรู้นะครับทางธรรมชาติมาดูแลสุขภาพร่างกายนะครับเพราะเราอยู่กับธรรมชาติมายาวนานนะครับธรรมชาติดูแลเราเป็นอย่างดีครับแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเราเลือกสรร วัตถุดิบที่ดีนะครับไม่มีเชื้อราปนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเรานำมาทำเป็น น้ำยาบ้วนปากทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะครับยังเป็นกิจกรรมในครอบครัวนะครับลูกหลานนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายต่างๆก็เกิดความ กิจกรรมดีๆในครอบครัวครับผมก็อยากฝากให้ทุกท่านนะครับนำไปประยุกต์ใช้นะครับหรือสามารถสอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็นอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพแล้วนะคะยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวระหว่างคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายกับลูกๆหลานๆภายในบ้านอีกด้วยวันนี้ขอบคุณอาจารย์นรินทร์กากทุมนะคะที่มาสอนเราทำน้ำมันนวดสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยแล้วก็มาสอนเราทำน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรแล้วก็ยังให้ความรู้ดีๆในเรื่องของสมุนไพรอีกด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับผม
คุณผู้ชมคะพืชสมุนไพรใกล้ตัวใช้สะดวกและได้ผลดีหากรู้วิธีใช้อย่างถูกต้องนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกับรายการสุขใจวัยเก๋าได้ใหม่นะคะทุกวันอังคารเวลา บ่ายโมงครึ่ง ทาง TV5 HD ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 รวมถึงยังสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้ทั้ง Facebook YouTube และติดตาม TV5 HD ONLINE ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยวันนี้ส้มลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ